พระบิดาที่รักเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าค่ะ เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในความใกล้ชิดในความสนิทกับเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงเป็นสิทธิอำนาจ พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งพระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้ลมหายใจของเราพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทาน เรายังได้ใช้อยู่พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณเพราะเป็นพระเมตตาเป็นความรักพระเจ้าค่ะ เป็นสิ่งที่พระองค์ประทานให้นั้นก็เกินความเข้าใจพระเจ้าค่ะ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างสิ่งถูกสร้างจะเข้าใจผู้สร้างได้ยังไงพระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลาเช้าตกในเวลาเย็นพระเจ้าค่ะ พระวจนะของพระองค์บอกไว้ว่าดวงอาทิตย์ทำงานเหมือนเจ้าบ่าวเข้าสู่พิธี แต่งงานพระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ทุกสรรพสิ่งรอบข้างทุกสรรพสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาทางกายภาพ และสิ่งซึ่งเรารู้สึกได้ในความรู้สึกในจิตใจพระเจ้าค่ะ ซึ่งพระวจนะของพระองค์ก็ตรัสไว้ว่าสิ่งซึ่ง มนุษย์คิดไม่ถึงสิ่งซึ่งตามองไม่เห็น พระองค์เจ้าค่ะ สิ่งนั้นคือสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์พระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ ในความเป็นบุตรที่รักของพระองค์ในวันนี้พระเจ้าค่ะ ทุกคริสตจักร ทุกชีวิตในส่วนของ พระกายของพระองค์พระเจ้าค่ะ ที่เขาเข้าส่วนสนิทกับพระองค์ เข้ามาหาพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ตัดสินใจพระองค์เจ้าค่ะ ที่อยากจะรู้จักพระองค์มากขึ้น อยากจะใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น พระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์จะตอบสนองพระองค์เจ้าค่ะ เพราะพระองค์ทรงตรัสไว้ด้วยพระวจนะของพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงตรัสด้วยคำสัญญาของพระองค์พระเจ้าค่ะ ผู้ที่แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน พระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้พระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ ให้คริสตจักรของพระองค์ ให้ลูกๆของพระองค์ ให้คนใหม่คนเดียวของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ที่ประกอบกิจอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ ให้เขาคิดได้พระเจ้าค่ะ นึกให้ถึงพระเจ้าค่ะ ในพระวจนะของพระองค์ที่เขาจะเข้าสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ มีความคิดเดียวกัน มีความรู้สึกเดียวกันพระเจ้าค่ะ ไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสไว้ให้เขาแสวงหาเบื้องบนพระเจ้าค่ะ เมื่อรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเขาทั้งหลายแล้วพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นผู้เคลื่อนไหว พระองค์ทรงเป็นผู้ประกอบกิจอยู่ในชีวิตของเขาทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงอยู่ภายในพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรง เคลื่อนไหวอยู่ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์ในวันนี้ที่เขามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะเขาจะได้มองเห็นเขาจะได้มีสติพระเจ้าค่ะเขาจะได้นิ่งอยู่ต่อจำเพาะพักพระองค์เหมือนอย่างมารีพระเจ้าค่ะที่อยู่ที่พระบาทของพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเขาไม่กระวนกระวายถึงสิ่งใดไม่กระวนกระวายถึงการกินและการดื่มไม่กระวนกระวายถึงภาพกายภาพภายนอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าค่ะให้เขาเป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดที่ตรัสหรือกษัตริย์ดาวิดที่คร่ำครวญกับพระองค์ที่บอกกับพระองค์พระเจ้าค่ะในพระธรรมของพระองค์ที่บอกว่าหมื่นคนล้มอยู่ข้างๆข้าพระองค์ก็ยังจะสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอให้เป็นเช่นนั้นพระองค์เจ้าค่ะให้ลูกๆของพระองค์ได้มีประสบการณ์พระเจ้าค่ะได้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะในวันนี้ที่เขามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะในระบบของศาสนาหรือในระบบของโลกนี้เขาก็บอกว่ามาหาพระองค์ในวันสปาโตพระเจ้าค่ะแต่แท้จริงองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นสปาโตคือองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อเราต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตเราพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นลมหายใจของเราสิ่งซึ่งเราจะเข้าใจหรือเราไม่เข้าใจแท้จริงชีวิตเราอยู่ได้หายใจอยู่ได้ก็เพราะพระองค์กระทำกิจนั้นอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อพฤติกรรมหรือการดำเนินชีวิตของลูกๆของพระองค์แต่ละคนได้หยิบมาใช้พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะเข้าใจ เพื่อเขาทั้งหลายจะสนิทกับพระองค์มากขึ้นเพื่อเขาทั้งหลายจะประกอบกิจของพระองค์ที่เขาทั้งหลายคือลูกพระเจ้าค่ะเขาทั้งหลายคือผู้รับใช้ของพระองค์เขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะคือผู้ที่รับมรดกเขาทั้งหลายคือผู้ที่พระองค์ทรงเลือกไว้เขาทั้งหลายคือผู้ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์โดยเฉพาะพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นให้สิ่งนี้ตระหนักขึ้นในจิตใจเริ่มต้นที่ความคิดของเขาที่เขาจะต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะเขาทั้งหลายพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วพระองค์ทรงยืนเคาะอยู่ที่ประตูหากผู้ใดเปิดพระเจ้าค่ะพระองค์จะทรงเข้ามาและรับประทานอาหารร่วมกันกับเขานั่นคือเป็นภาพของการสามัคคีธรรมในฝ่ายจิตวิญญาณพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจะกินและดื่มร่วมกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะเป็นวันเป็นเวลาพระเจ้าค่ะแห่งความชื่นชมยินดีพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจะได้กลับสู่สภาพเดิมที่พระองค์ทรงสร้างเขาตามพระฉายของพระองค์พระเจ้าค่ะ และที่พระองค์กำลังฝึกฝนเขาทั้งหลายให้เขาได้ตื่นขึ้นพระเจ้าค่ะเขาคือตัวแทนอำนาจของพระองค์ไม่ใช่ของระบบของโลกนี้ไม่แปลกที่พระองค์ทรงแยกเข้ามาเลือกเข้ามาพระเจ้าค่ะเพื่อใช้งานฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์สิ่งซึ่งวางอยู่ตรงหน้าขอพระองค์ทรงโปรดเถิดในภาพปฏิบัติพระเจ้าค่ะให้เขาได้เข้าใจ ให้เขาได้กินและดื่มพระเจ้าค่ะร่วมกันกับพระองค์เพราะการทดสอบหรือการทดลองทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นพระเจ้าค่ะเหมือนระบบในโลกนี้มารร้ายหรือสิ่งใดก็ตามพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างและทุกสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของพระองค์ที่พระองค์จะ บันดาลหรือพระองค์จะทำกิจสิ่งใดก็ได้พระองค์เจ้าค่ะ เพื่อให้ลูกๆของพระองค์นั้นได้เกิดใจตระหนักเพื่อลูกๆของพระองค์นั้นจะได้มีชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะไม่แปลกพระเจ้าค่ะพระองค์ใช้ความทุกข์ยากลำบากพระเจ้าค่ะ เพราะเมื่อจิตใจหรือเมื่อความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นพระเจ้าค่ะในจิตใจของลูกๆของพระองค์เขาก็ต้องหาที่พึ่งพระเจ้าค่ะ เพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พระเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำกิจนี้ที่องค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าค่ะมากระทำกิจ ในฐานะเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระเจ้าค่ะมากระทำกิจได้สำเร็จแล้วในสิ่งที่ความเป็นมนุษย์นั้นช่วยตัวเองไม่ได้ความเป็นมนุษย์จำกัดความเป็นมนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าค่ะแต่พระองค์ทรงทำให้พระองค์ทรงทำแทนพระเจ้าค่ะสำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงตรัสที่กางเขนนั้นพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาในความตายพระเจ้าค่ะที่ ความเป็นมนุษย์ความเป็นชีวิตนั้นกลัวพระเจ้าค่ะแต่องค์พระเยซูคริสต์มากระทำให้เขาแล้วพระเจ้าค่ะเพราะพระเยซูคริสต์เดินผ่านความตายพระเจ้าค่ะเดินผ่านความตายแทนเขาแล้วและเดี๋ยวนี้เวลานี้พระเจ้าค่ะพระองค์ฟื้นขึ้นพระเจ้าค่ะเพื่อกระทำกิจของพระองค์อยู่บนแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าค่ะแต่ภาพของลูกๆของพระองค์ที่ต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตในโลกนี้นั้นที่พระองค์ทรงกระทำกิจสำเร็จแล้วเขาทั้งหลายกำลังร่วมประสบการณ์กับพระองค์อยู่พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายเป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ของพระองค์ที่จะประกาศชัยชนะของพระองค์พระเจ้าค่ะที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่จะเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์พระเจ้าค่ะนำพาเถิดเพื่อคริสตจักรของพระองค์คือลูกๆของพระองค์ที่รวมตัวกันในฐานะเป็นคนใหม่คนเดียวพระองค์เจ้าค่ะในระบบ ของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายได้ประสบการณ์ร่วมให้เขาทั้งหลายไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะในวันนี้แต่พระสิริของพระองค์เติมเต็มในชีวิตของเขาเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะจะชื่นชมยินดีจะชื่นบานพระองค์เจ้าค่ะจะมีชีวิตที่เป็นสันติสุขร่วมกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นพระเจ้าค่ะไม่ว่าระบบของโลกนี้ไม่ว่าความคิดของมนุษย์ไม่ว่าทฤษฎีใดๆพระเจ้าค่ะไม่ว่าสิ่งใดที่มนุษย์คิดว่ายากพระเจ้าค่ะแต่พระองค์ก็บอกเขาไว้แล้วตรัสแล้วว่าไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะให้ลูกๆของพระองค์ได้คิดได้ตระหนักให้ยึดคำสัญญาของพระองค์ไว้พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมแต่จะพลิกชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะจากเดินอยู่ในความตายจะกลายเป็นเดินอยู่ในชีวิตและจะเป็นชีวิตนิรันดร์พระเจ้าค่ะที่พระองค์จะทรง ประกอบกิจกับเขาพระเจ้าค่ะในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกทางพระองค์เจ้าค่ะในทุกการจังหวะการเต้นหัวใจของเขาทั้งหลายที่เขาจะเต้นเป็นจังหวะเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าค่ะผู้สร้างสรรพสิ่งผู้มีสิทธิอำนาจผู้ทรงตรัสทุกสิ่งก็จะเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ ในความทุกข์ยากในความลำบากในความที่ตัวตน ของมนุษย์หรือตัวตนของเราทุกคนที่พระองค์ทรงสร้างนั้นพระเจ้าค่ะนำพาเถิดเพื่อเขาทั้งหลายจะมองเห็นจะเข้าใจจะหยิบมาใช้พระเจ้าค่ะเพื่อพระองค์พระเจ้าค่ะจะได้เขาทั้งหลายจะได้ติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์มากขึ้นพระเจ้าค่ะให้เขามีประสบการณ์พระเจ้าค่ะที่เมื่อเขาพระองค์ก็บอกไว้แล้วพระเจ้าค่ะว่าเมื่อเขาทูลขออะไรหรือทูลขอสิ่งใดในนามของพระองค์พระองค์ก็จะประทานให้พระเจ้าค่ะขอสิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นจริงพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์บอกว่าให้ร้องทูลให้ขอพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาแต่แท้จริงสิ่งต่างๆสิ่งเหล่านั้นพระองค์บอกให้เราได้ฝึกฝนพระเจ้าค่ะให้เราได้ตระหนักพระเจ้าค่ะให้ทุกจังหวะการเต้นของหัวใจของเรานั้นกำกับไว้ด้วยความรักของพระองค์กำกับไว้ด้วยความคิดที่พระองค์ทรงบอกไว้พระเจ้าค่ะกำกับไว้ด้วยคำสัญญาหรือพันธสัญญาของพระองค์พระเจ้าค่ะที่เราจะเดินอยู่ในทางนั้นพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตพระเจ้าค่ะ นำพาเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเราอยู่ในคำสัญญาของพระองค์ความโปรดปรานของพระองค์ก็จะโปรยลงมาพระองค์เจ้าค่ะเหมือนดังสายฝนพระเจ้าค่ะเหมือนดังหาฝนพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนั่นคือสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำพระเจ้าค่ะโอ้ช่วยเหลือลูกของพระองค์ที่เขาจะได้มาอยู่ถูกที่ที่พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่คืออยู่ในพันธสัญญาอยู่ในคำสัญญาของพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะมีแต่ความโปรดปรานเพื่อชีวิตของเขาจะสำแดงความรักของพระองค์ที่พระองค์จะใช้ชีวิตของเขาเป็นความรักของพระองค์ที่ให้โลกนี้ได้เห็นโลกนี้ได้ตะลึงพระองค์เจ้าค่ะไม่แปลกพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ทุกสรรพสิ่งแห่งการทรงสร้างก็คร่ำครวญเพื่อให้ลูกของพระองค์ได้ปรากฏพระเจ้าค่ะขอเถิดพระองค์เจ้าค่ะโปรดปรานเถิดพระเจ้าค่ะวันนี้ให้ลูกของพระองค์นั้นปรากฏอย่างมากหลายพระเจ้าค่ะเหมือนพันธสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับอับราฮัมปรากฏเป็นเหมือนดวงดาวเต็มท้องฟ้าเหมือนเม็ดทรายที่ชายทะเลพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ในเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะมากกว่านั้นเสียอีกพระองค์พระเยซูคริสต์ตรัสไว้แล้วเมื่อเราทั้งหลายทำกิจพระเจ้าค่ะ ทำยิ่งใหญ่กว่าองค์พระเยซูคริสต์เสียอีกเพราะพระองค์จะไปหาพระบิดาพระเจ้าค่ะเราทั้งหลายจะทำการที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะคริสตจักรของพระองค์จะทำการที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะในฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะไม่ใช่เรื่องของโลกนี้ไม่ใช่ฝ่ายโลกนี้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อภาวะแห่งการแยกแยะเพื่อภาวะแห่งความเข้าใจพระเจ้าค่ะจะเกิดขึ้นกับลูกๆของพระองค์ แต่ละคนเป็นการส่วนตัวพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะมีประสบการณ์ร่วมพระเจ้าค่ะที่เขาจะมีประสบการณ์เกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วพระเจ้าค่ะสิ่งซึ่งพระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์คือสิ่งซึ่งมนุษย์คิดไม่ถึงพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาระบบของโลกนี้ไม่เข้าใจพระเจ้าค่ะนั่นคือสิ่งซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาความเป็นบุตรที่รักของพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะทุกชีวิตที่เขามีชีวิตของพระคริสต์คือที่เขาได้ต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่จิตใจของเขาแล้วพระเจ้าค่ะเขาทั้งหลายจะมีประสบการณ์พระเจ้าค่ะในความเป็นตัวตนของพระองค์ที่ประกอบกิจที่ทำงานอยู่ในจิตใจของเขาเพื่อเขาจะร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เป็นพลเมืองของแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าค่ะเป็นพลเมืองของอีกแผ่นดินหนึ่งคืออาณาจักรของพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะสัมพันธ์สนิทกับพระองค์แบบง่ายๆพระเจ้าค่ะไม่มี สิ่งใดพระเจ้าค่ะแต่เป็นความเข้าใจถึงความรู้สึกพระเจ้าค่ะที่เป็นไปในจิตใจของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ เราสรรเสริญพระเจ้าค่ะเกินกว่าสิ่งใดพระเจ้าค่ะวันนี้เวลานี้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะในความโปรดปรานของพระองค์นั้นลูกๆของพระองค์จะได้มีประสบการณ์พระเจ้าค่ะทุกคนทั่วแผ่นดินโลกพระเจ้าค่ะในแผ่นดิน แห่งความชื่นชมยินดีพระเจ้าค่ะเป็นแผ่นดินแห่งความชื่นบานพระเจ้าค่ะเป็นแผ่นดินของพระองค์ที่มาตั้งอยู่ในวันนี้พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่เขาจะเพิ่มเติมเขาจะจำเริญขึ้นเขาจะเติบโตพระเจ้าค่ะเข้าส่วนสนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาฐานะแห่งบุตรจะสูงขึ้นพระเจ้าค่ะ จนเขาทั้งหลายเป็นฐานะผู้ที่ร่วมครอบครองกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วพระเจ้าค่ะวิธีฝึกของพระองค์หากเขาทั้งหลายเอา ชนะจิตใจของตนเองได้พระเจ้าค่ะที่จะไม่กระทำตามจิตใจของตนเองพระเจ้าค่ะเขาทั้งหลายก็เหมือนคนตีเมืองได้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้ลูกๆของพระองค์นั้นเขากลับใจเสียใหม่กลับมาหาตัวเองฝึกฝนตนเองในฝ่ายวิญญาณพระเจ้าค่ะในฝ่ายความคิดที่จะคิดได้เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ให้เขากระตือรือร้นพระเจ้าค่ะที่จะใส่ใจพระเจ้าค่ะในพระวจนะของพระองค์ไม่ว่าวิธีใดพระเจ้าค่ะให้เขาสรรเสริญและนมัสการพระองค์ด้วยชีวิตของเขาด้วยจิตใจของเขาที่เป็นที่อยู่ที่มีพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ประสบการณ์กับพระองค์ เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เกินกว่าที่ระบบของโลกนี้จะเข้าใจพระเจ้าค่ะนั่นคือพระคุณนั่นคือความรักนั่นคือสิทธิที่พระองค์ทรงมอบให้ลูกๆของพระองค์ทุกคนพระเจ้าค่ะในฐานะนั้นที่เขาทั้งหลายมีสิทธิ์มีส่วนในพระองค์พระองค์ก็จะประทานบำเหน็จพระเจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายเป็นความชื่นชมยินดีพระเจ้าค่ะเป็นบำเหน็จรางวัลที่เขาดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้ที่ไม่เหมือนใครพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสไว้พระเจ้าค่ะเขาจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางก็ถูกต้องแล้วแหละพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์จะต้องนำพาเขาไปให้เขาทั้งหลายเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์ไม่เกี่ยวกับระบบของโลกนี้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดช่วยลูกของพระองค์ให้มองเห็นให้เข้าใจและเขายืนหยัดพระองค์เจ้าค่ะยึดมั่นพระเจ้าค่ะซื่อสัตย์พระองค์เจ้าค่ะร่วมกันกับพระองค์ในทุกความรู้สึกทุกจังหวะการเต้นของหัวใจของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณเราสรรเสริญพระองค์เจ้าค่ะเพื่อพระเกียรติและพระสิริเพื่อทุกสิ่งจะเป็นแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์เจ้าค่ะพระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์สืบไปเป็นนิจพระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ฤทธิอำนาจฤทธิเดชจะเป็นแด่พระองค์ผู้เดียวสืบไปเป็นนิจขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยากราบทูลถวายทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวที่ต่างพี่น้อง
<laughs>